วันนี้เราจะมาเช็ค เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้ก่อนจัดส่งวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็ตหม้อคั่วสแตนเลส2ใบ ดูความเรียบร้อย <coughs> โดยรอบครับ กระดาษพลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ สายนี้ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้เพิ่มให้ครับ สายมานี้ อันนี้เราจะใช้เป็นตัวที่ชาร์จแบตแทนแบตเตอรี่ใช้ได้เหมือนกัน สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบ ห้ามคีบสลับหรือว่าเสียบสลับขั้วเด็ดขาดครับ การทำงานสวิตช์เป็นสวิตช์3 step ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามืออันนี้คือทำงานด้วยระบบไฟบ้านครับ ไฟแสดงสถานะสีขาว mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดง ใบพัดกวนนิ่งครับ ตรงกลางคือปิด ฝั่งนี้คือทำงานด้วยแบตเตอรี่โชว์แล้วครับ มอเตอร์ปรับความเร็วได้ การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ห้ามล้างน้ำห้ามโดนน้ำตัวนี้รับกันให้ปีหนึ่งครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลย หม้อเวลาจะล้างก็คือเปิดแล้วก็ล้วงล้างเอาใช้ฟองน้ำ กับสไลด์ถ้าเปื้อนมากๆก็ใช้ฝาเหล็กขัดได้เลยครับ หัวเตาแก๊สแผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท เตาแก๊สใช้คู่กับ วาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเลย แรงดันสูงใช้ไม่ได้เดี๋ยวในคลิปจะมีบอกอีกทีหนึ่ง ช่องอากาศ ก่อนใช้งานเช็คนิดนึงตัวนี้ต้องเปิดสุดครับ เวลาล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ อันนี้คือปิด ต้องเปิดสุดแบบนี้ช่องอากาศต้องเข้าเต็ม ไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าครับ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดไฟจะเป็นสีแบบนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ ต้องเซตให้เป็นสีฟ้าก่อนค่อยใช้งาน ความแรงไฟจะมี mark ให้โดยประมาณแต่ว่าไม่ต้องจำตรงนี้ครับ ให้ดูว่า ไฟแรงเต็มก้นหม้อ เป็นใช้ได้ ป๊อปคอร์นไฟต้องแรง ไฟแรงจะไม่ไหม้ ไฟอ่อนจะไหม้ครับ ให้ดูนะ สูตรจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ เอาไปประกบคู่กับเทคนิคการทำได้เลย ขอบคุณครับ